สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะเป็นคลิปที่ออกจะ หลุดออกจากคอนเซปต์ของช่องผมนะฮะเพราะว่าปกติช่องผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหนี้ นะครับการกู้เงินการแก้หนี้นะครับแต่ว่า วันนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะฮะต้องออกตัวก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของผมเองนะครับแล้วผมก็เป็น ผู้เรียบเรียงข้อมูลใช้คำนี้ดีกว่าใช้คำว่าผมเป็นผู้เรียบเรียงข้อมูลนะฮะ ไม่ได้เป็นผู้เขียนนะครับเพราะว่าผมเอาหนังสือ มาจากต่างประเทศนะครับก็ เอามาเรียบเรียงเขียนลงในบทความของเว็บไซต์ตัวเองนะครับ ก็เลยขออนุญาตเอาบทความนี้มาทำเป็นคลิปดีกว่านะเพราะว่าทำเป็นคลิปมันก็จะบันทึกลงไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับผู้คนมากกว่านะถ้าเกิดใครมาฟังนะเพราะว่า ผมอ่านแล้วเอามาเรียบเรียงและนั่งอ่านแล้ว เป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องกฎแปดข้อสำหรับการลงทุนในปีนี้นะครับ ทำไมถึงต้องถามว่าเป็นการลงทุนในปีนี้ อนาคตช่วงนี้นะ อะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับหลักสูตรต่างๆทฤษฎีเก่าๆอาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับยุคนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎแปดข้อสำหรับการลงทุนในปีนี้นะฮะก็จะ อาจจะใช้ได้แค่ปีนี้นะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะต้องบอกก่อนนะอ่ะไปดูกันเลยนะครับเขาบอกว่านะครับ การลงทุนเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงนะไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามคุณต้องมีความรู้ในการลงทุนนั้นๆให้มากพอ เมื่อคุณศึกษามันมากพอและเข้าใจการลงทุนนั้นอย่างกระจ่างชัดแจ่มแจ้งเมื่อนั้น นะครับคุณจะมองออกเองนะครับ ความเสี่ยงต่างๆที่คุณกลัวคุณจะสามารถยอมรับและบริหารความเสี่ยงเหล่านั้นได้ นะผมก็เลยบอกว่าลองมาดูกันครับว่าแปดข้อที่จะนำพาสู่ความ สู่ให้คุณเนี่ยสู่ความร่ำรวยมีอะไรบ้างโอเคก่อนที่จะไปข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะ ผมติดใจประโยคนี้นิดนึง บอกว่านะฮะ เมื่อคุณศึกษา มันมากพอและคุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งและคุณมั่นใจ หลังจากที่คุณศึกษามันมากพอแล้วเนี่ยคุณจะไม่กลัวอะไรมันเลย นะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับที่ผมเคยไปสัมภาษณ์คุณกวี ชูกิจเกษมนะคุณกวีผมเคยถามว่าเนี่ยคุณกวี ผมถือหุ้นอยู่ตัวนึงเนี่ย แล้วบังเอิญเนี่ยคุณกวีทำใจยังไงเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ย ผมซื้อหุ้นมาร้อยบาทนะหุ้นผมตกไปหกสิบบาท ผมทำใจไม่ได้ที่จะต้องถือมันต่อ คุณกวีทำยังไงถึงทำใจได้ในการถือมันต่อ นะคุณกวีบอกว่าถ้าคุณรู้ เรื่องราว ประวัติ ผลประกอบการหรือเขาเรียกว่าปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนี้เป็นอย่างดี นะคุณจะไม่มีความกลัว นะคุณจะถือมันด้วยความมั่นใจ อะไรประมาณนี้นะก็คล้ายๆกับที่ผมบอกเนี่ยในบทความนี่แหละนะถ้าคุณมั่นใจคุณศึกษามันมากพอคุณเข้าใจมันเป็นอย่างดีกระจ่างชัดแจ่มแจ้งเนี่ยคุณจะไม่กลัวนะคุณจะสามารถบริหารความเสี่ยงได้ แต่ถ้าคุณเข้าใจแล้วแล้วคุณเข้าใจและกระจ่างชัดแจ่มแจ้งในข้อมูลว่าไอ้บริษัทนี้มันไม่ดีอ่ะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ้ามันไม่ดีเนี่ยคุณขายทิ้งได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเมื่อเมื่อคุณมั่นใจว่าบริษัทนี้มันดีเนี่ยต่อให้คุณมันตกไปยังไงเนี่ย คุณก็ต้องถือต่อนะครับอันนี้ เอาไปคิดกันเอาเองนะอันนี้อาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่คือหลักการของ นักลงทุนนะครับนักลงทุนที่มีประสบการณ์เขาบอกมากันแบบนี้นะครับ เอาไปดูกันเลยนะฮะที่ข้อแรกนะข้อแรกนะ คืออะไร นะข้อแรกคือความหวังนะ เขาบอกว่ากฎการลงทุนนะแปดข้อนะข้อที่หนึ่งคือความหวัง เขาบอกว่าความหวังเนี่ยไม่ไม่ใช่กลยุทธ์ในการลงทุนนะอย่าเข้าใจผิดความหวังไม่ใช่กลยุทธ์ นะเช่นสมมุติว่าคุณต้องการลงทุนในตลาดหุ้น คุณจะเลือกเฟ้นในการลงทุน หุ้นไม่ใช่หวังว่าหุ้นที่คุณจะซื้อ แล้วมันจะขึ้นไปเองตามความหวัง บนบานศาลกล่าวนะฉะนั้นตัวอย่างการที่คุณจะลงทุนบริษัทในตลาดหุ้นคุณต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับนะความหวังไม่ช่วยอะไรในการลงทุนนะอย่าใช้ความหวังอืม คุณควรจะพิจารณาอะไรบ้างถ้าคุณลงทุนในตลาดหุ้นนะ นะข้อย่อยข้อแรกคือคุณต้องลงทุนในบริษัทที่ดีบริษัทที่มั่นคง มีสินค้าหรือบริการที่เจ๋งเนี่ยใช้คำว่าเจ๋ง ฐานะการเงินดีผู้บริหารน่าเชื่อถืออ่ะลองไปหากันดู ข้อสองคือบริษัทที่ดีมีการเงินมั่นคงเติบโตนะแต่ว่าแต่ว่า ราคาหุ้นมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะ เพราะข่าวร้ายบางอย่างที่กระทบราคาในหุ้น ราคาหุ้นในระยะสั้น แต่ในระยะยาวยังไงข่าวร้ายจะหมดไป บริษัทก็จะมั่นคงดังเดิม ฉะนั้นราคาหุ้นมันเท่ากับต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นฉะนั้นนั่นแหละคือโอกาสของเรา ผมยกตัวอย่างง่ายๆผมนึกภาพออกอยู่ สามสี่ บริษัท บริษัทแรกคือ Mint นะฮะของ ไอ้ Minor Group อะ ซึ่ง Mint เนี่ยลงทุนใน Real Estate เป็นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในส่วนของโรงแรมค่อนข้างเยอะ ซึ่งกระทบแน่นอนนะฮะตอนนี้การท่องเที่ยวนะครับหรือว่า เซ็นทรัลเซ็นทรัลพัฒนา ซี พี เอ็น นะครับอันนี้ก็หุ้นราคาตกลงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เอ โอ ที นะ เอ โอ ที ก็คือการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย เอ่อคือ มันมันโดนผลกระทบจากโควิดเต็มๆอ่ะแต่ว่า ถ้าคุณมองในระยะยาวอันนี้อาจจะผิดก็ได้นะแต่ผมว่าไงมันก็ต้องจบถ้าโควิดมันจบอ่ะ ไอ้หุ้นสามตัวนี้มันพร้อมที่จะเด้งขึ้นแน่นอนเพราะปัจจัยพื้นฐานมันดี นะปัจจัยพื้นฐานมันดีนะนี่คือยกตัวอย่างคือคือบริษัท ดีการเงินมั่นคงนะถึงแม้จะว่ารายได้มันจะลดลงแต่ว่าหนี้อาจจะไม่เยอะนะต้องไปดูสัดส่วนหนี้ด้วยนะว่าเขาหนี้เยอะหนี้น้อยนะครับแล้วตอนนี้ราคาหุ้นมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพราะเหตุการณ์ข่าวร้ายบางอย่าง นะแต่ถ้าข่าวร้ายนี้มันหมดไปเนี่ย ราคาที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันโคตรถูกนะนะนี่คือข้อที่สองที่ควรเอามาพิจารณาในการลงทุนนะครับ ข้อที่สาม นะฮะแยกย่อยจากข้อที่หนึ่งเรื่องความหวัง ข้อที่สามคือลงทุนในบริษัทที่มีอนาคตเติบโตอย่างแน่นอน นะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีผลกำไร อาจจะติดลบเพราะจะเป็นการลงทุนแบบลงทุนไปก่อนเพื่อรออนาคตที่จะเติบโตนะบริษัทอันนี้ก็คือพวกสตาร์ทอัพ แต่คุณก็ควรที่จะเข้าใจใน business model ของบริษัทเหล่านี้ให้ดีก่อนลงทุน นะพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายเนี่ยขาดทุนกันเลยระเนระนาดนะแต่พอสักพักหนึ่งที่มันไปได้แล้วเนี่ยกำไรมโหฬารมหาศาลมากนะครับอันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยอาจจะต้องลงทุนขาดทุนไปก่อน สองสาม ปี สี่ ปี ห้า ปีแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยพร้อมที่จะกลับมากอบโกยนะ อันนี้คุณต้องเข้าใจ business model มันดีๆนะที่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า หุ้นในโลกใหม่ New Economy นะครับมันจะเป็นหุ้นโลกใหม่อันนี้คุณต้องเข้าใจนิดนึง นะอันนี้คือหัวข้อย่อยในหัวข้อแรกคือความหวัง นะคุณต้องไม่หวังลมๆแล้งๆเพราะคุณไม่หวังลมๆแล้งๆแปลว่าคุณต้องรู้ นะจะลงทุนหุ้นคืออะไรบริษัทที่ดีมั่นคง สินค้าบริการดี การเงินดีสินค้าบริการเจ๋งนะชนะคู่แข่ง นะสองหุ้นมันต่ำกว่าราคาที่มันควรจะเป็นเพราะข่าวร้ายบางอย่าง นะหรือสามบริษัทที่เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีความ เติบโตแบบก้าวกระโดด นะ อันนี้คือข้อแรกนะ ข้อสองนะเขาบอกว่าเวลามีคุณค่ามากกว่าเงินเอออันนี้คืออะไร นะเวลามีคุณค่ามากกว่าเงินข้อนี้คือ เขาบอกว่า ข้อนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการมีมีวินัยในการออมเงิน เคยได้ยินทฤษฎีดอกเบี้ยดอกเบี้ยทบต้น หรือว่า snowball theory ไหมครับนะตามหลักการแล้วเงินมันจะก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหากคุณได้กำไรแล้วเอามาลงทุนต่อ นะถ้าคุณลงทุนในยะได้ยาวนานมากพอใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคุณรอได้เปล่าล่ะ เงินก้อนใหญ่รอคุณแน่นอนสรุปง่ายๆนะถ้าคุณเริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุยังน้อยๆรวยตอนแก่แน่นอนอันนี้ผมมีประสบการณ์นะผมบอกเลยว่าจริงผมยังเสียดายเลยผมเป็นคนที่ไม่เก็บเงินเลยตั้งแต่ เริ่มทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าๆเลยมายี่สิบกว่าปีไม่เพิ่งมาเก็บเงินเพิ่งมาเก็บเงินถ้าผมเก็บเงิน ตั้งแต่อายุยี่สิบเริ่มทำงานผมคงมีเงินเป็นหลายล้านไปแล้วอะ แต่ก็ทำไม่ได้อ่ะคือ ถ้าเก็บเงินเพราะตอนนั้นมันเงินเดือนน้อยมากอ่ะ มันเก็บไม่ได้เก็บแค่กินยังไม่พอกินเลยบางเดือนต้องไปขอยืมแม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่า นะเอาเป็นว่าพี่เตือนน้องแล้วกันอืม จะเรียกว่าพี่เตือนน้องก็ได้ น้าเตือนหลานก็ได้นะครับมีเงินเก็บเงินให้ตั้งแต่เริ่มทำงานนี่แหละนะฝึกวินัยการออมเงินเอาไว้นะบัตรเครดิตมีได้แต่อย่าไปใช้ให้มันหลุดลุ่ยนะ เอาเป็นว่าถือว่าพี่เตือนน้องแล้วกันนะครับนี่แหละเขาบอกว่าทฤษฎี snowball นะก็คือว่า ลงทุนเท่าไหร่พอได้ดอกเบี้ยมาเอาดอกเบี้ยไปรวมกับเงินเงินเงินลงทุนเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มอีกมันก็จะ ทฤษฎี snowball คือมันมันไหลลงมามันมันมันกลิ้งลงมาสมมติมีหินก้อนนึงมันตกมาพอหินนั้นมันมันไปชุบหิมะใช่ไหมหิมะมันก็ใหญ่ขึ้นชุบหิมะมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากบนยอดมาข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นก้อนใหญ่ นะนี่เรียกทฤษฎี snowball นะครับ สำคัญที่สุดคือเวลา ถ้าเราเริ่มได้เร็ว นะ ระยะยาวเนี่ยคุณมีเงินบวกเยอะๆเลยอะเคยมีตารางเปรียบเทียบว่าคุณเริ่มลงทุนอายุสามสิบด้วยเงิน เดือนละ ห้าพัน สมมุตินะ จะคุณอายุห้าสิบห้าคุณจะได้เงินเท่านี้แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยี่สิบห้าคุณจะเริ่มลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย คือจำนวนเงินลงทุนมันน้อยกว่าแต่ใช้เวลา เวลามันสำคัญที่สุดอะเอางี้แล้วกัน เงื่อนเวลาระยะเวลาที่คุณเริ่มลงทุนคือพูดง่ายลงทุนก่อนตั้งแต่เด็กๆรวยแน่นอนใช้คำนี้แล้วกันรวยแน่นอนไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นเก่งไม่จำเป็นต้องอะไรก็ได้คุณลงทุนในกองทุนรวมหรือลงทุนในเงินฝากก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยที่ไม่ค่อยมีความเสี่ยงแต่คุณเริ่มลงทุนตั้งแต่เด็กๆเอาว่ารวยแน่นอนนะครับใช้คำนี้เลยนะครับข้อสองคือบอกว่าเวลามีค่ามากกว่าเงิน นะเงินเยอะจริงแต่ถ้าเกิดอ่า มันสู้ทฤษฎีที่เรียกว่า เอ่อเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น นะ ยิ่งระยะเวลายาวนานและคุณเริ่มเร็ว ได้เท่าไหร่ คุณยิ่งรวยเร็วไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ยิ่งรวยเร็วคุณยิ่งรวยแน่นอนนะครับใช้คำนี้นะข้อสองคือเวลามีคุณค่ามากกว่าเงินอ่านะครับ ข้อสามเขาบอกว่าคุณต้องลงทุนในขณะที่ เลือดนองเต็มถนน <laughs> นะครับ ผมบอกว่าไม่ใช่เป็นการฆ่ากันตายนะ คือตลาดหุ้นถล่มทลายนั่นเองนะครับนักลงทุนจอมเก๋าและเลือดเย็นมักจะลงทุนในช่วงเวลานี้ พวกเขาจะเฝ้ารอโอกาสแบบนี้ เพราะเขาบอกว่านักลงทุนทั่วไปหรือแมงเม่าจะกลัวและตกใจแบบโอเวอร์กว่าตลาดไปหลายเท่า ในทางตรงกันข้ามพวกเขาจะแห่บ้ากันตอนหุ้นขึ้น พอหุ้นลงก็จะพากันหนีตายแบบตื่นตระหนกตอนหุ้นตกนะครับ นั่นคือโอกาสของเรานะเพราะเมื่อฝุ่นตลบตะกอนได้นอนก้นแล้ว แต่ละภาคส่วนจะเข้าสู่ภาวะปกติราคาหุ้นมันก็จะค่อยๆขยับขึ้นสู่ ระดับราคาตามเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้จริงนะคือนะครับคือคุณต้องลงทุนตอน เลือดนองเต็มถนนนะ นะคือ ตลาดหุ้นถล่มทลายนะครับ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณกวีอีกแล้วเล่าให้ฟังคุณกวีบอกว่าในรอบยี่สิบกว่าปีของคุณกวีที่ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยคุณกวีลงทุนหนักๆจริงๆเนี่ยแค่สามครั้งเองนะ สามครั้งเองคือหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นลงทุนอ่าช่วง วิกฤตต้มยำกุ้งนะคุณกวีบอกว่ายังลงไม่เยอะเพราะว่ายังไม่ค่อยมีตังค์เริ่มทำงานใหม่ๆ ครั้งที่สองคือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับประมาณปี สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะประมาณสิบปีที่แล้วผมจำปีไม่ได้ประมาณปีสองพันเก้าหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือนี่แหละวิกฤตโควิดนี่แหละนะคุณกวีลงทุนหนักๆแค่สามครั้งเองนะเขาบอกในรอบสามสิบปีนะนั่นแหละคือเขาจะลงทุนหนักๆตอนที่เลือดนองเต็มถนนนะครับอันนี้คือข้อที่สามนะครับ กฎข้อที่สามนะ กฎข้อที่สี่คือบอกว่า อย่าปล่อยให้ความโลภมาทำลายคุณนะหากราคาหุ้นหรือทรัพย์สินที่คุณลงทุนไปมันขึ้นสูงมากจนหาเหตุผลไม่ได้ว่ามันขึ้นไปเพราะอะไรนะครับนั่นคือควรถึงเวลาที่คุณควรจะขายหุ้นนั้นทิ้งออกไปได้แล้วนะขายตอนที่ผู้คนมองไม่เห็นข่าวร้ายเลยนั่นแหละครับนะครับข้อสี่คือมันอย่าไปโลภใช้คำว่าอย่าโลภนะถ้ามันขึ้นแบบไร้เหตุผลมากมายจนมัน มันกระฉูดเกินเหตุอ่ะ คุณเชื่อไว้เลยว่ามัน มันมันคุณคุณควรจะขายอ่ะ <laughs> ขายทำกำไรไปก่อนก็ได้นะแล้วค่อยซื้อกลับนะขายมีในพอร์ตสัก สมมุตินะหนึ่งล้านบาทเอาไปสักสามแสนสี่แสนนะ พอมันลงมาค่อยซื้อเก็บมาอีกรอบนะถ้ามันขึ้นไปอีกก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังมีอยู่อีกนี่ถูกป่ะเรามีพอร์ตอยู่ล้านนึงมันเราขายไปสามสิบมันขึ้นไปอีก ก็ขึ้นไปเราก็ยังไอ้ไอ้หกสิบไอ้เจ็ดสิบที่เหลือเราก็ยังมีอยู่นี่แต่ถ้าเกิดมันลงนะฮะเนี่ยก็อาจจะซื้อเก็บคืนได้นะคือคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยมันขึ้นไปรอบนี้มันเพราะอะไรวะ มันขึ้นเพราะอะไรมันขึ้นรุนแรงขนาดนี้เพราะอะไรอ่ะ อืมถ้ามันมีเหตุผลเอ้าถ้าคุณมั่นใจว่าเหตุผลมัน มัน make sense มันโอเคก็ปล่อยราคาหุ้นตามไปถ้าเกิดคุณดูแล้วมันไม่น่าจะขึ้นขนาดนี้นี่หว่า เพราะมันเก็งกำไรเกินเหตุก็ก็ขายทิ้งทำกำไรไปนะครับนี่ข้อที่สี่นะคือบอกว่าอย่าปล่อยให้ความโลภมาทำลายคุณนะครับ ข้อที่ห้าคือ การกระจายความเสี่ยงนะฮะถ้าคุณเล่นหุ้นคุณควรลงทุนและกระจายความเสี่ยง นะบางคนบอกว่าซื้อหุ้นทีสิบ ยี่สิบตัวสามสิบตัวนะเขาบอกว่าอย่ากระจายมากเกินไปนะกระจายก็ต้องกระจายแหละแต่ว่าอย่ากระจายมากเกินไป คุณควรลงทุนในบริษัทที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมนั้นๆ กระจายได้แต่อย่ามากเกินไปนะครับเช่นคุณอยากลงทุนในหุ้นแบงก์คุณเลือกเลยครับแบงก์เจ๋งๆสัก สองสาม แบงก์พอ นะอยากลงทุนในหุ้น พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เลือกมาครับสองบริษัท นะอยากลงทุนหุ้นในการกลุ่มสื่อสารก็เลือกมาลงทุนหุ้นพลังงานเลือกมาลงทุนหุ้นอ่าค้าปลีกค้าส่งเลือกมานะเอาแค่อุตสาหกรรมละ สองสาม บริษัทนี่ห้า ห้าอุตสาหกรรมก็ล่อไปสิบบริษัทละ พอแล้วไม่ต้องลงเยอะกว่านั้นถึงสามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบตัวนี้ไม่ไหวนะอืม นะครับ ต่อมานะครับข้อที่หกคือบอกว่าการปันผลการลงทุนในหุ้นนอกจากจะนอกจากจะสนใจการทำกำไรจากการขายหุ้นคือได้กำไรจาก Capital Gain แล้วคุณต้องสนใจเรื่องเงินปันผลด้วยนะครับ เขาบอกว่าเงินปันผลก็เป็นส่วนหนึ่งในผลตอบแทนการลงทุนเช่นกันนะครับคือบริษัทที่เราคัดเลือกมาอย่างดีเป็นบริษัทที่ดีฉะนั้นเมื่อมีผลประกอบการที่ดีเงินปันผลก็ควรเป็นอีกผลตอบแทนหนึ่งแทนที่เราจะได้กำไรแค่เฉพาะราคาหุ้นที่ขึ้น นักลงทุนที่ร่ำรวยพวกเขาจะเอาเงินปันผลมาลงทุนในหุ้นนั้นเพิ่มเข้าไปอีกมันจะไปเข้าทฤษฎีทบต้นคือ snowball theory ที่ผมบอกแต่แรก นะ ฟังเคยฟังดอกเตอร์นิเวศพูดไหมอ่าหุ้นพอเขาได้เงินปันผลมาเขาก็เอาเงินปันผลไปซื้อหุ้นตัวนั้นเข้าไปอีก จำนวนหุ้นมันก็เพิ่มนะแต่อย่างเราเราเนี่ยลงทุนเนี่ยผมได้ปันผลเนี่ยผมจำไม่ผิดนะเมื่อไม่กี่วันได้ปันผลมาห้าสิบบาท <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอาเอาไปลงทุนเพิ่มดีไหมเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็หมดแล้ว นะแต่ว่านี่คือทฤษฎีแล้วกันนะคือคุณเอาเงินปันผลไป ลงทุนเพิ่มนะเพื่อให้เป็นเข้าสู่ทฤษฎี snowball theory นี่แหละนะนะเอาเป็นว่าคุณต้องสนใจเรื่องเงินปันผลด้วยนะอย่าไปสนใจเรื่อง capital gain มากนักบางบริษัทหุ้นอาจจะไม่ขึ้นเลย นะแต่ว่าปันผลปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ สิบปีคุณก็ได้กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเกือบเท่าตัวนะแต่หุ้นมันไม่ขึ้นเลยแต่ว่าไอ้ปันผลคุณได้ไงคุณนึกภาพออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนหุ้นที่คุณมีอยู่มันจะมากขึ้นถ้าคุณเอาเงินปันผลมาลงทุนซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะตลาดหุ้นไม่ใช่การลงทุนที่น่าสนใจเพียงอย่างเดียวนะอสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะคุณลองไปหาดูหรือว่าบริษัทบางบริษัทที่ควรจะลงทุนด้วยก็ดีนะ บริษัทที่เฮ้ยรู้จักการให้ลงทุนแต่ว่าถ้าเราไม่ได้บริหารก็อาจจะ มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะเราต้องไว้ใจเขาได้นะแล้วก็อาจจะมีการลงทุนอื่นๆเช่นอสังหาริมทรัพย์ ซื้อคอนโดให้เช่าไหมซื้อทาวน์เฮาส์ให้เช่าหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ซื้อเพื่อการลงทุนจริงๆไม่ใช่ว่า ซื้อแบบบ้าบอกู้อะไรกัน เจ็ดห้องสิบห้องอันนี้ก็โอเวอร์เกินไป นะครับข้อที่เจ็ดคือตลาดหุ้นไม่ใช่การลงทุนที่น่าสนใจเพียงอย่างเดียวนะเตือนแค่นี้แหละ แต่ไปหาอื่นเอาเองแล้วกันว่าจะลงทุนอะไรนะครับ ข้อที่แปดบอกว่าความอดทนเนี่ยนะฮะจะเอาชนะทุกอย่าง อดทนอย่าเร่งรีบทั้งการซื้อและการขาย หรือการลงทุนนะฮะข้อนี้จะพยายามบอกคุณว่าถ้าคุณมั่นใจอะไรบางอย่างในการลงทุนจงเชื่อมั่นและรอคอยมันได้ แต่ถ้ารอคอยแบบไม่มีความหวังแสดงว่าคุณเลือกลงทุนผิดตั้งแต่แรกคุณต้องกลับไปเริ่มอ่านตั้งแต่ข้อแรกใหม่ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งแปดข้อเนี่ยเอาความย้ำข้อแปดทีแล้วกันข้อแปดคือความอดทนเอาชนะทุกอย่างอดทนอย่าเร่งรีบทั้งการซื้อและการขายนะครับอืม นะทั้งแปดข้อนี้คือหลักการในการลงทุนคุณต้องเข้าใจในแปดข้อนี้ให้ได้และขึ้นใจส่วนวิธีปฏิบัติขั้นตอนหรือเทคนิคเฉพาะอันนี้คุณต้องไป หาสอดแทรกเข้าไปในช่วงขณะที่คุณการคุณลงทุนเองนะการลงทุนมีความเสี่ยงเสี่ยงสูงอัตราผลตอบแทนก็สูงธรรมชาติยุติธรรมเสมอขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุน จบเรียบร้อย บทความที่ผมเขียนไว้เองแต่ผมเป็นผมก็แค่เป็นผู้เรียบเรียงมาจากเนื้อหาที่ผมไปอ่านมาแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ลองฟังกันดูฟังแล้วยังไม่ขึ้นใจฟังซ้ำได้นะครับ นะก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบบทความนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับและอย่าลืม เป็นเขาเรียกว่าไง เป็นแฟนตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันผมจะมีบทความดีๆแบบนี้มาทำเป็นคลิปให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ